อ่ะน้องมาดูโจทย์การ diff ข้อนี้กันดีกว่าลูก และข้อนี้นะฮะโจทย์ถามว่าจงหาอนุพันธ์ของ x กำลังสามคูณกับ cos สอง เอ็กซ์ นะฮะ และแน่นอนที่สุดน้องจะหาอนุพันธ์หรือน้องจะ diff ตัวนี้ได้ สิ่งที่น้องต้องรู้คือน้องต้องรู้สองสูตรนี้ก่อน โอเคไหม คืออันที่หนึ่งสูตรการ diff ผลคูณนะฮะ และ diff ผลคูณทุกคนรู้นะลูกว่าตัวนี้เท่ากับหน้า diff หลังคูณหลัง diff หน้านะครับ แล้วอันที่สองน้องต้อง diff cos เป็นใช่ไหมฮะ เพราะว่าตรงนี้มีฟังก์ชัน cos อยู่ และ diff cos ทุกคนจำไว้เลยค่ะลูก diff cos ต้องได้ลบ sin นะครับอ่ะแล้วสมมติน้องได้สองสูตรนี้เรียบร้อยปุ๊บ ทีนี้น้องมาดูบนกระดานเลยลูก ถ้าสมมติเราจะ diff ตัวนี้นะฮะ เราจะ diff ตัวนี้ diff ตัวนี้ได้ผลลัพธ์เป็นอะไรใช่ไหมฮะอ่าฉะนั้นพี่ก็ลอกโจทย์เลยนะลูก ข้อนี้เราต้องการจะ diff x กำลังสามคูณกับ cos สอง เอ็กซ์ นะฮะ x กำลังสามคูณกับ cos สอง เอ็กซ์ แล้วพอน้องจะ diff ตัวนี้ปุ๊บ แน่นอนที่สุดสิ่งที่น้องต้องทำคืออะไรลูก มอง x กำลังสามให้เป็นหน้านะครับ มอง cos สอง เอ็กซ์ ให้เป็นหลังใช่ไหมคะ แล้วพอน้องมี diff หน้าคูณหลัง diff หน้าคูณหลังตัวนี้ก็ต้องเท่ากับหน้า diff หลังนะครับ แล้วหน้าก็คือ x กำลังสามนะครับ diff หลังก็คืออะไรลูก ก็คือ diff cos สอง เอ็กซ์ นะฮะ จบ ฉะนั้นตัวนี้ก็คือหน้า diff หลังนะจ๊ะ แล้วก็บวกกับหลัง diff หน้านะครับ แล้วหลังก็คืออะไรลูก หลังก็คือ cos สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็คูณกับ diff หน้า และ diff หน้าก็คืออะไรจ๊ะ ก็คือ diff x กำลังสามเทียบกับ x ใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บ ทุกคนเห็นทันทีเลยลูก ชัดเจน น้องจะหาคำตอบเป็นเท่าไหร่ น้องแค่เป็นไงคะ เออ น้องก็แค่ diff ตัวนี้กับ diff ตัวนี้ให้ได้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดพี่ดูตัวที่สองก่อน ตัวที่สอง diff ง่ายลูก diff x กำลังสามเทียบกับ x diff x กำลังสามทำไงจ๊ะ เลขชี้กำลังตบลงมา แล้วเลขยกกำลังเป็นไงลูก ลดลงไปหนึ่งใช่ไหมครับ ฉะนั้นน้อง diff ตัวนี้น้องจะได้ตัวนี้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหมฮะ สามตบลงมาก็สามอยู่ข้างหน้า เลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่ง สามลบหนึ่งเหลือสองนะครับ ฉะนั้นน้องจะได้แล้วว่า e diff ก้อนนี้คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ถามพี่ว่าในขณะที่ตัวที่สองค่ะลูก ตัวที่สองที่น้องต้อง diff ก็คืออะไรฮะ ก็คือ diff cos สอง เอ็กซ์ นะฮะ และ diff cos สอง เอ็กซ์ ลูก diff cos u น้องได้ตัวนี้เท่ากับอะไรคะ ลบ sin u du by dx ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะลูกว่า diff cos สอง เอ็กซ์ น้องก็ได้ตัวนี้เป็นอะไรลูก น้องก็ได้ตัวนี้เป็นลบ sin สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ diff สอง เอ็กซ์ เทียบกับ x และ diff สอง เอ็กซ์ เทียบกับ x ได้สองนะฮะ แล้วพอน้อง diff เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ จบแล้วลูก น้องจะหาว่าคำตอบสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่สรุปให้เขาดูดีๆนะฮะ ฉะนั้นน้องก็ได้ทันทีค่ะลูก เป็นตัวแรก ตัวแรกก็คืออะไรจ๊ะ x กำลังสามคงเดิมใช่ไหม เสร็จแล้วก็คูณกับผล diff ตัวนี้ แล้วผล diff ตัวนี้ก็คือก้อนนี้ อ่า น้องก็เอามาคูณเลยลูก แล้วก้อนนี้ก็คืออะไรฮะ ลบสองคูณกับ sin สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็บวกกับก้อนที่สองค่ะลูก ก้อนที่สองก็คืออะไรจ๊ะ cos สอง เอ็กซ์ ใช่ไหม cos สอง เอ็กซ์ คงเดิม แล้วก็คูณกับผล diff ตัวนี้ แล้วผล diff ตัวนี้ก็คืออะไรจ๊ะ อ่า มันก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นน้องก็สรุปได้ทันทีค่ะ เป็นตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ลบ สองเอ็กซ์ กำลังสาม sin สองเอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ทุกคนทันพี่เนาะไอการคูณเราสลับที่ได้นะครับท่านน้องก็แค่ย้ายลบสองมาเขียนข้างหน้า โอเคนะฮะ เสร็จแล้วก็บวกกับด้านหลัง ด้านหลังก็คืออะไรจ๊ะ สามเอ็กซ์ กำลังสองคูณกับอะไรลูก cos สองเอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ เหมือนเดิม สามเอ็กซ์ กำลังสองเป็นไงลูก พี่ก็ย้ายไปเขียนด้านหน้านะฮะ ฉะนั้นจบลูกจบผลลัพธ์ที่ได้ของการ diff ข้อนี้ก็คือก้อนนี้นั่นเอง